สวัสดีทุกคนค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ว่าสิไลฟ์สดคงบ่ไหวค่ะพี่น้อง คอเจ็บค่ะพี่น้องนะคะ เมื่อวานไลฟ์สดยาวมากนะคะ ป้าขออ่ะอัดเป็นวิดีโอให้แล้วกันค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเสียงให้มันดีขึ้นก่อนนะคะอ่าเดี๋ยวยังไงวันพฤหัสนี้จะไปหาหมออีกค่ะพี่น้องนะคะ ต้องไปตรวจเช็คแผล แล้วก็อีกหกอาทิตย์ก็ค่อยไปอีกนะคะ ก็เลยต้องดูก่อนอืมแผลมันปีค่ะพี่น้องเออนั่งหลายครับมันต้องยืนอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะพี่น้องเพราะว่าอ่ะป้าก็นะคะพูดเอ่อนะไอในเรื่อง <coughs> นะไอของไอคดีของจรนะคะจำเลยสองแปดแปดเหมือนเดิมค่ะพี่น้องขี้คุกก็อยู่วันยังคำจะเป็นจำเลยกับจำเลยอยู่วันยังคำเป็นผู้บริสุทธิ์เป็นไปไม่ได้นะคะยังไงกูก็ยืนยันว่ามึงก็ไอ้ขี้คุกนะคะพี่น้องไผสิชื่นชมมึงอู้เป็นนายทรงนายสั่งโคตรพ่อโคตรแม่มึงก็แล้วแต่เด้อกูสิบอกให้นะคะนะกูเรียกนะคะแบบนี้นะคะตามกฎหมายค่ะพี่น้องนะคะศาลบอกว่านี่นะคะไอ้นี่คือไอ้จำเลยหรือนะคะเป็นฆาตกรร้อยแปดนะคะทำให้น้องผู้สูญเสียนะคะให้น้องเสียเออชีวิตนะจำคุกยี่สิบปีนะคะกูก็จดจำตลอดทุกคนก็เชื่อมั่นในศาลนะคะที่ตัดสินนะคะเชื่อมั่นเจ้าหน้าที่แม่นบอกกูก็ต้องเว้าแบบนี้ล่ะค่ะกูบ่ไปยกยกย่อสายอวยพวกมึงเป็นเทวดาหรอกนะคะอีพวกสัตว์หมาอันนะพวกกันหมาขี้เลื่อนพวกนี้นะคะมันเป็นขยะสังคมนะคะบ่ไปยกย่อหรอกกูสิบอกให้นะคะในเมื่อจุดนี้นะครับพี่น้องอ่ามาเบิ่งมือเสานี่มาเบิ่งบักหนาขาวนะครับพี่น้องหนาขาวโอ้โหเก็บแค้นนะคะพี่น้องเก็บแค้นอย่างละค่ะนะคะจำเลยนะคะอันคือสิให้ค่ามันอยู่ที่นะคะออกมานั่งฟาดฟันนะคะออกมานั่งเบ้าแถอันตัวเด็กอันอันหน่วยอันนะตกอันซุ่มผู้เฒ่านะอันหนังหยาบหนังมึนนะคะซุ่ม เอฟ ซี น้ำหยาบน้ำมึนไปลงเสือบักกันนะหนาขาวนะคะบักแป้งเด้อค่ะพี่น้องวางเดมันเจ็บแขนบ่ครับพี่น้องมันบอกว่ามี เอฟ ซี นะคะพี่น้องนะคะเอ่อคนที่เคยให้มันไปเนี่ยรวมทั้งกูน้ำนี่ล่ะกูคิดว่าโอ้มึงเสียผ้าห่มมาเผาน้ำคากูดีใจเมิดกูคิดว่าเออเผาไปโลดเผาแล้วกูก็ได้บุญตัวกวดน้ำให้น้ำพี่น้องผ้าห่มกูตั้งสามผืนพุ่นเด้อถ้ามึงสิเผาน่ะกูบ่ได้ว่ามึงเด้อกูบ่ได้ท่วงเด้อเออนะคะกูบอกแค่ม้วนเดียวจบนะคะพอดีกูเลยมาเบิ่งเว้าว่าเอออ่าในเรื่องนะฮะอ่าผู้ใดล่ะคะไอ้ที่ว่าอันเอ่อ เอฟ ซี นะคะเออที่เขาเคยฮักมึงนี่นะคะเขาก็เลยออกมานั่งบอกว่ากูให้มึงไปเนี่ยของกูซื้อเสือราคาเท่านั้นเท่านี้นะหาร้อยหกร้อยเป็นพันสบงสบายของยายว่าสั่นพี่น้องบัดนี้จังไดนะฮะเขาไปทวง นะเขาซังมันหลายเขาคงมันคงไปว่าเขานั่นแหละเขาก็เลยแบบว่าทวงหนี้บุญคุณและอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นการที่เขาให้ช่วงมันให้น่ะมึงคือบ่คืนเงินเขาสติกเกอร์กูถามนะสติกเกอร์น่ะเขาคงโยนให้มึงตั้งหลายๆน่ะนะคะมึงต้องคืนเงินให้เขาสิเขาให้เงินมึงโอนให้มึงเป็นทั้งหลังไมค์นำแน่จริงมึงต้องคืนเงินให้เขาแม้คันมึงว่าสิเป็นลูกผู้ชายมึงบ่เป็นหมาน่ะมึงเผาของซื่อๆบ่เสียดายดอกของมันบ่มีค่าแต่เงินน่ะที่มึงเขาเอาไปน่ะมึงแอบยืมเขาน่ะนะเออเห็นเขาบอกว่าอยู่หลังไมค์น่ะเขาว่ามึงนี่นะอุ้ยหลอกเงิน เอฟ ซี เขาสั่นซี่นะฮะเขาโอนให้อ่าจังไดล่ะมึงคือบ่เอามาให้เขาคือบ่คืนกันเอาเงินมาเผาเหรอแม่นะเอาเงินมามาเผาเด้อลองไปตรวจว่าผู้ใดให้มึงแน่นะคะถ้ามึงเงินแน่จริงนะเออบ่แม่นมึงเอาของที่ว่าเออใส่แล้วละล่ะเออกูก็บ่อยากได้เท่าใดดอกเอาเอาไปเผาทิ้ง ฮะสิ่งที่มึงเฮ็ดไปน่ะมันบ่เป็นอาการประชด เอฟ ซี แบบนี้นะมันบ่ได้ถูกต้องดอกนะคะเออแทนที่นะเออมาขอบคุณเด้อนะฮะให้มาเนี่ยจังซั่นซี่นะฮะบ่เป็นหยังนะฮะให้มาแล้วอันนี้มึงยังมาแซงมึงแซงเขาอีกนะฮะมึงแซงเขามึงไปเผาผีละนั่นคือยังเผาอ่ะคือยังอ่ะมึงเผาแซงตู่มึงเองแล้วก็แม่มึงเด้นั่นนะเพราะยังผ้าสบายเขาให้มอบให้แม่มึงแล้วมอบให้มึงแล้วมึงเอาไปมึงไปเผากวดน้ำกวดซึ่งก็ไปอ่ะนะเขาได้รับบุญเด้เออเขาได้รับบุญเนี่ยแต่ว่ามันสิกรรมถึงมึงได้บัดนี้เออนะคะมึงเฮ็ดหยังมึงบ่คิดเด้กูว่าน่ะเป็นแซงเจ้าของไตเด้ซองแซงเจ้าของให้ให้ลงกว่าเก่าอีกกูว่านั่นนะมึงสิไปเครียดแค้นอีหยังมึงก็ต้องยอมรับความผิดนั่นตัวเพราะมึงออกมานั่งแถโดดแล้วมึงออกมานั่งแถเขาเนี่ยหากินก็ยอดวิวเออมึงก็ยังออกมานั่งบอกเออกูยอมรับว่ากูรับจ้างด่ากูรับจ้างได้รับเงินเขามาเป็นแสนก็นั่นคือเขาก็แค้นมึงตัวเออ เอฟ ซี เขาก็แค้นมึงของธรรมดามึงสิมานั่งอันน่ะแถไถยุคสมืออ่ะมึงมาเป่าหูให้คนอื่นเขาแบบงมง่ายมันก็บ่ถูกต้องเด้มึงก็ต้องความรับผิดชอบดิแป้งนะคะกูก็บ่ได้สั่งหยังบอกกูสั่งว่ามึงน่ะเปลี่ยนข้างไปเปลี่ยนข้างมาแถเอาเพื่อกูยอดวิวมึงให้มีความซื่อสัตย์นะแหม่เออกูบ่ได้สั่งดอกแต่ว่ากูก็ว่าเออกูออกก็มานั่งวิเคราะห์ฟาดนะเป็นของธรรมดาว่ามึงก็บ่ถูกต้องนะฮะมึงบ่ตัวให้ เอฟ ซี เขาหลงงมง่ายมาโดนแล้วมันเป็นการที่ว่ามันบ่น่าไว้ใจแล้วนะคะเออครอบครัวพวกมึงนี่ สาม สี่หลังนี่เห็นบ่ผลสุดท้ายเป็นจังไดล่ะ นะมึงก็บ่บอกว่าเออบ่พอใจได้อยากให้ผู้สูญเสียนี่นะคะโอ้เดี๋ยวนี้หิวแสงเออนะออกสื่อโอ้นู่นน่ะอันน่ะไปเบิ่งหนังจังสั่นจังสี่เขามาโฆษณาว้ายอีสาติเออนะคะเออบ่เป็นจังไดอีเถือกเลยเงียบมิดซีรีตินะคะเออบ่มีบ่มีแสงแล้วอันบ่ก็เลยแบบว่าอู้ยทำไมมึงไม่นึกถึงจุดยืนของเขาหน่อยว่าซั่นมึงยืนอีหยังมันยืนมา สามสี่ ปีแล้วมันรวยเออมันรวยกว่าผู้อื่นเขาอีกนะพ่อแม่น้องเขาออกมาเบิ่ง <coughs> เขามาเบิ่งตรวจสอบว่าหนังเรื่องนี้มันเกี่ยวนะคะก้าวก่ายกับชีวิตของเขาบ่กับน้องคดีชมพู่ให้เขาเสียหายบ่ถ้าบ่เสียหายเขาก็สนับสนุนเขาก็ไปเบิ่งมาเออมันก็ดีตัวมันก็เป็นการที่เสนอว่ากกอกนาอยู่เป็นสวยงามเป็นจังซั่นสิเขาสร้างหนังมาเห็นบ่จนว่าอันเขาถ้าเกิดเขาบ่ไปตรวจสอบบ่เขาไปเบิ่งเนี่ยเขาก็สิรู้ได้จั่งใดเขาจะไปพาดพิงเขาบ่ได้เด้นะฮะเขาก็มีการฟ้องร้องกันเห็นบ่สุดท้ายออกมาเขาก็เป็นพรีเซนเตอร์ในการที่สนับสนุนให้ไปดูหนังเป็นบ่ค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีกับพี่น้องเด้อย่างน้อยเขาไปเนี่ยเออเขาก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์อย่างน้อยเขาก็เออได้มีคนจ้างนั่นจ้างนี่เนี่ยเขาก็จะได้มีรายได้นะพวกเขาเป็นผู้สูญเสียนะคะเออลูกเขาตายแต่ว่าอีคนที่ลูกบ่ตายนี่ติแมงมาโด่งดังเป็นเซเลบนะคะอ่าสายลบโอ้โหดังดังรวยแล้วรวยอีกรวมทั้งมึงนำนี่แหละนะคะจกตา เอฟ ซี มาตลอดบักฮามึง สามสี่ ปีแม่รวยแล้วรวยอีกนี่ค่ะสมควรนะคะที่ เอฟ ซี จะต้องถอนทรัพย์แล้วออกมาจากมึงนะคะกูก็โอ้ยงมง่ายกูก็คิดว่าเออเสือมึงเนาะทีแรกมึงก็บอกเป็นตุ๊เป็นตาดีหรอกนั่งแถโอ้ยปั้นน้ำเป็นโตดีสู้สร้างเรื่องขึ้นมานะคะนี่แหละวงจรในการที่เป็นพวกกันนะหาแดกในสาวยอดวิวนะคะพวกวิชาชีพนะคะมันพาหาแดกกันแบบนี้นะมันบ่ถูกต้องเออนะคะดีแล้วมึงก็เลิกเฮ็ดแต่แม่ YouTube มึงมาน่ะมาหามึงบ่อยากเฮ็ดน่ะมื้อก่อนคือว่ากูสิปิดช่องมึงก็แถคนอย่างมึงบ่มีคำว่าปิดช่องดอกกูสิบอกให้นะทุกมื้อนี้มาปั่นกระแสบ่ล่ะเห็นบ่เออกระแสอันทางนี้เงียบก็เอาเอากระแสพ่อมาเล่นเอาเอากระแสแม่มาเล่นเดี๋ยวก็เอาอีพี่สาวมาเล่นจังซี่ล่ะมึงนะคะมึงก็ปั่นป่วนอยู่จังซั่นล่ะเออเฮ็ดให้ เอฟ ซี เขาเบื่อหน่ายเขาบ่อยากจะติดตามเบิ่งแล้วนะคะนั่งปั่นบัดนี้เสียวอีหยังล่ะนะคะบัดนี้ก็มานั่งด่าแม่ผู้สูญเสียหิวแสงเออนะคะเออเห็นเขาได้ออกรายการทีวีเนี่ยได้ออกรายการอ่าดาราดังหลายๆอย่างเนี่ยโอ้ยดิ้นดิ้นดิ้นนะคะดิ้นกันหมดเธอก็ดิ้นเออนะคะว้ายเห็นบักน่ะจำเลยบักอันน่ะสองแปดแปดน่ะบักขี้คุกนี่แห้งดิ้นคักเด้อบัดนี้แต่บ่กล้าเว้าเก็บความอันน่ะเก็บกดเอาไว้น่ะดิ้นกัดแขวกัดข้างเจ้าของไปเตะปิ๊บเตะนั่นไปเตะน้ำนี่ก็ยืนอยู่ขอบสระเตะน้ำว่าซั่นระบายกันใหญ่ไรคันมึงอดกันหลายนะมึงออกมาเว้าโลดนะบักขี้ขามึงบักขี้คอกเออบักสันดานหมาปัญญาคุ้ยมึงกลับไปเบิ่งพ่อแม่มึงพุ่นน่ะเออนะคะกลับไปอยู่นอนกับพ่อนำแม่มึงนอนนะอันสั่งลานาทีสุดท้ายพุ่นน่ะมึงบ่มีโอกาสนะเออพ่อมึงก็ป่วยนะฮะไปนอนนวดนอนหยังให้กำลังใจพ่อมึงพุ่นน่ะเออนั่นละชีวิตนะฮะมันอยู่บ้านปลายอ่าอยู่ปลายเข็มปลายมีดแล้วนะฮะมันบ่มีโอกาสดอกมึงมีโอกาสนี่แหละที่มึงสิได้ใกล้ชิดคุณพ่อคุณแม่มึงนี่เออนะคะสั่งลาอ่านั่นแหละเป็นสิ่งที่ว่ามึงต้องทำจำศีลเถอะแม่บักปอบช่วงนี้มึงปิดวาจามึงบอกมึงสิจำศีลกูคือบ่เห็นมึงจำศีลเออนะฮะดีแต่เฮาเป็นหยังกูคือบ่เห็นมึงใส่ชุดขาวชุดหยังเอฟบักปอบนะคะไปนั่ง ระบายหาคอนเทนต์เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะคัดทรงคัดสวมไปนั่นแหละค่ะคืออึดอัดหลายเนาะโอ้นะคะสันดานมึงอันเป็นคนที่ว่าอันยอมคนบ่เป็นนะมันก็ดิ้นนะมึงก็บ่ธรรมดาแล้วกูว่าทางที่ดีออกมาเว้าโลดไหนๆก็มาเว้าโลดเอามาฟาดโลดยอดวิวตอนนี้จะได้เก็บเงินนะคะอ่าจะได้เก็บเงินยอดเงินเอาไว้ประกันเจ้าของอ่ามันจะรู้สึกได้ประกันว่าเที่ยวหน้าเนี่ยก็ขึ้นศาลอีกรอบมึงมันใส่เงินเนี่ยถ้าหน่วยมึงมึงใส่เงินน่ะหมดหลายแสนหมดหลายล้านแล้วเด้เออคันมึงออกมายอมรับดิกูสิบ่ว่าดอกยอมรับปั๊บดิว้ายมันก็จบแล้วนะคะแต่มึงก็ยืดยืดเยื้ออยู่จังซี่ล่ะกูว่ามึงนี่ล่ะค่ะคือสิ่งนี้นะอ่าอดกันอดอดไหลนะคะอันนี้ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยค่ะนะคะเดี๋ยวยังไงต่ออีกคลิปกับพี่น้องนะคะอ่ะมาติดตามกันอีกเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวคุยถึงเรื่องนะคะพระอาจารย์ตัวค่ะพี่น้องนะคะนี่คือสิ่งที่นะคะจำเลยนะคะสองแปดแปดเนี่ยนะคะกับหน้าขาวเนี่ยนะคะมึงจำเอาไว้เถอะการที่มึงมาสาปแช่งคนอื่นเขาแบบเนี้ยกรรมสิตามสนองมึงนะคะคนที่เขาทำบุญไปแล้วเขาได้บุญแต่มึงอับมาเผาเสื้อผ้าเผาอะไรเนี่ยเป็นการสาปแช่งตัวเองนะคะเออนรกสิแดกหัวมึงแล้วมึงจะได้รับกรรมอีกต่อไปมันจะมีแต่เรื่องบ่ดีกลับมาหามึงอีกกูขอฝากมึงเอาไว้นะคะต่อคลิปหน้าค่ะ สวัสดีทุกคนรอบดึกค่ะพี่น้องเมื่อวันนี้นะคะไลฟ์สดสามชั่วโมงยาวอีหลีค่ะพี่น้องมีแต่เรื่องหลายหลายเฮโวนะคะพี่น้องเอ้ยป่วยกับบ่พอนะคะพี่น้องวันนี้ป้าก็เลยอ่ะมีเรื่องข่าวด่วนนะคะพี่น้องก็ได้ยินข่าวมาใช่ไหม เอฟ ซี เขามาบอกว่าประสมครับนะคะวันที่อ่าพรุ่งนี้นะครับก็เป็นเวลาสิบโมงแม่นบ่ค่ะที่สน.นะคะดอนเมืองวสันนะท่านเรวัตนะคะท่านผู้การแต้มจะออกไปนะคะอ่าแจ้งความ YouTube สายแจ๋วว้ายดีใจกับพี่น้องนะคะก็ฝากด้วยนะคะเออช่องเกินร้อยนะคะที่ไปไล่ตีพระนะคะไล่พระออกไปด้วยนะคะเออนะคะมันก็ด่าไปทั่วนั่นแหละค่ะพี่น้องมันก็ด่าไปทั่วนะคะท่านขาก็ฝากด้วยนะคะเออยังไงก็ให้เป็นกำลังใจนะคะพวกปากแจ๋วทั้งหลายเนี่ยนะคะเออผิดแล้วไม่ยอมรับผิดนะคะแพ้ชวนตีไอ้พวกแบบนี้นะคะสมควรที่จะให้ท่านเนี่ยนะคะจัดการให้ซะหน่อยเออนะคะน่าจะอยู่กันนะนะคะสงครามปากมันน่าจะหยุดได้แล้วนะเออพวกนี้มึงไม่รู้จักกาลเทศะนะเกาะกระแสคนดังเกาะกระแสผู้หลักผู้ใหญ่แล้วบางคนมาบอกว่าเออการที่มึงเนี่ยนะคะมาเกาะกระแสผู้ใหญ่เนี่ยนะเจ้าหน้าที่ตำรวจอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะเพื่ออะไรหวังผลประโยชน์อะไรนะคะมาเป็นเกาะกำบังโอ้ยไอ้ควายไม่จำเป็นหรอกกูก็ฟาดมาแต่ไหนนะสิบกว่าปีก่อนที่จะมีมาท่านมาด้วยซ้ำพอจังหวะท่านเข้ามาเนี่ยนะฮะโอ้โหยิ่งยิ่งแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลยนะคะนี่คือความจริงคือความจริงที่ท่านออกมาเปิดเผยนะคะอันไหนที่คดีน้องชมพู่นะคะคดีนี้ออกมาเป็นยังไงนะคะทุกคนก็มีเฮ เมนบอกค่ะพี่น้องนะคะทำให้ทุกคนเนี่ยเสียวไส้นะคะทำทุกคนเดี๋ยวหำหดหอยหดหมดทุกคนเมนบอไอ้พวกมึงปากแจ๋วออกมานั่งด่าหลายเนี่ยเพราะว่ามึงก็น่าจะรู้นะว่าเออท่านเป็นคนที่ทำคดีเองอ่าท่านก็นะคะไม่ได้มายุ่งเกี่ยวนะคะพวกนี้มึงก็ตัดสินจบแล้วจู่ๆพวกมึงออกมานั่งด่าท่านเองอ่ะนะคะหมากัดต้องกัดตอบค่ะนะคะพวกนี้มันเป็นแบบนี้นะคะโซเชียลพวกนี้อ่าพวกสายคีย์บอร์ดเหมือนกันกับพี่น้องนะคะเออมึงระวังเอาไว้นะคะอีพวกไหนมาอวดอ้างตัวเองกูเป็นสายฝอโอเป็นสายฟาดสายนั่นสายนี่นะคะออกมานั่งด่าท่านเออพวกมึงก็จะได้รู้รสตัวบัดนี้นะคะเก่งแต่ปากเก่งกันอยู่ในช่องเมนบอพอเจอของจริงแล้วสิเป็นยังไงสิกล้าบ่ล่ะนะคะท่านบอกแล้วนะคะไม่เอารับกระเช้านะคะบอกแล้วในเพื่อพวกนี้เวลาด่าภาษาโอ้ยด่ากันดีจับกุมกันดีดีนะคะมึงนึกถึงฝ่ายผู้สูญเสียบ่ผู้สูญเสียบ่มีผู้ใดซอยนะคะยังดีนะสายพันธมิตรเขายังยึดมั่นเขายังรักกันนะคะและไอสัตว์หมาตัวนี้นะนะคะโอ้ยกระเทยส้นตึกมาบอกว่ายูทูบเบอร์นะคะเศร้าไม่ต้องไปอันด่ากันหรอกด่าเรามาจับมือกันใครจะไปจับมือกับมึงไอ้ควายนะคะในเมื่อมึงก็สัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งอะไล่ด่าเขาทุกช่องด่าเขาทุกวันไอสัตว์ด่าแล้วก็ลบทิ้งลบทิ้งไอ้ควายนะคะเออเพิ่งจะไลฟ์สดไปหยกหยกแม่งลบทิ้งอีกแล้วนายสดานปัญญาควายนี่พวกมึงเนี่ยไม่สมควรที่อยู่ในโซเชียลหรอกนะปากเก่งปากแจ๋วสมควรเออนะฮะให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะตรวจสอบให้ท่านดูตรวจสอบกันรายรับรายจ่ายของมันด้วยนะคะมันรวยมาจากไหนโอ้โหเงินทองไหลมาเทมาเปิดบริจงบริจาคพวกนี้มันลูกน้องของจำเลยค่ะสองแปดแปดมันต้องนะฮะต้องตรวจสอบค่ะเออไอ้ฝ่ายกูแล้วแม่งจนเอาจนเอากูยังเงินติดลบอยู่เลยอีควายมึงดูสิกูอยู่เมืองนอกแท้กูยังไม่มีอันจะแดกกูมีแดกแต่กูไม่มีอันที่เงินเก็บเลยนะฮะกูรวยยังไงกูทำงานสุจริตกูก็ตกงานแล้วพวกมึงรวยมาจากไหนว่าไม่ทำมาหาแดกกูถามสิเออน่าแม่งนั่งไลฟ์สดยี่สิบสี่ชั่วโมงอีสัตว์กูเนี่ยนะคะว่างงานที่สุดแล้วนึกมึงดูดิวันละชั่วโมงวันละคลิปกูยังไม่เอากูยังทำไม่ได้เลยพวกนึงมึงนี่นะคะมันไม่ธรรมดานะคะไอ้พวกนี้หาแดกกับยอดวิวอ่ะเกาะกระแสเนี่ยนะคะให้รู้จักเพียงพอมั่งนะคะจบได้แล้วอย่าออกมานั่งด่าเขากูก็เมื่อยด่ากูก็ขี้คร้านด่ากูอยากจะไปเคาะข่าวอย่างอื่นกูก็ต้องมางมง่ายอยู่กับจังสี่แหละค่ะ เอฟ ซี บอกบ่ได้ผสมต้องเดินนาเดินนาเนี่ยแหละค่ะเห็นบ่ เอฟ ซี นะกูบอกว่ากูจะเอาใจแต่ เอฟ ซี ได้เอาใจสุคนนะคะเอาใจกูด้วยว่ากูชอบอะไรกูก็ต้องฟาดแบบนั้นนะคะกูจะบอกให้ว่าโอ้ยอย่าหาว่ากูมาเกาะกระแสท่านเอ่อนะคะพี่ตุงพี่แต้มหรือว่าไอ้พี่เรวัตอะไรเนี่ยนะกูก็เรียกสะพี่เฉยเลยล่ะเออนะคะกูก็เฒ่าแล้วเนาะห่างกันบ่กี่อัน กี่ปีหรอกนะคะเรียกคุณพี่นั่นแหละนะคะเออเรียกพี่ได้ไหมนั่นแหละค่ะเออนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะไอ้พวกมึงปากเจ๋วไปนั่งด่าพี่แอดคาราบาวคาราบาวเนี่ยนะคะมึงน่าจะนะคะรู้นะการที่ไปด่าถ้าไปด่าพี่เขาเนี่ยนะคะคือหยาบคายมากบอกอายุป่านนี้แก่แล้วมึงมาพูดอย่างงู้นอย่างนี้น่ะนี่ไงเขาถึงไม่ให้อภัยมึงอ่าเขาเศรษฐีหมื่นล้านเออไอ้พวกมึงปากแจ๋วๆพวกนี้พวกไอ้ยาจกทั้งหลายเนี่ยมึงไปเทียบเท่าอะไรเขามีสิทธิ์กันที่เขาออกมาทำอะไรเนี่ยเขาเป็นอ่าอะไรศิลปินศิลปินแห่งชาตินะฮะเขาช่วยเหลือทำเพื่อประชาชนทำเพื่อชาติไอสัตว์นะฮะเขาไม่เคยทำเสียเออพวกมึงก็รู้อยู่แล้วว่ามีกระแสสังคมทุกวันเนี่ยนะฮะมึงจะหาได้ง่ายๆแบบนี้เหรอเออหน่วยกล้าตายมึงรู้ไหมเนี่ย <laughs> หน่วยกล้าตายเด้เด้พี่แอดเนี่ยมึงเข้าใจบ่เออมึงไปหาว่าเขาซุ่มสูเนี่ยรุ่นหลังนะคะบ่ได้ขี่ตีนเพิ่นบ่ได้ขี่เล็บเพิ่นอย่าไปหาว่าเพิ่นแม่นบ่เออเขามาแต่งพงแต่งเพลงมาดีแหละแต่งมาใหม่เฮ็ดจังได๋ก็ม่วนแม่นบ่ค่ะนะแต่งมายังไงก็ม่วนอ่ะขี้ข้าก็เป็นขี้ข้าขี้คุกก็ขี้คุกอยู่ดีฆาตกรก็คือฆาตกรอยู่ดีมึงสิไปเปลี่ยนเป็นจังไดนะในเมื่อพวกมึงจะมาเปลี่ยนโอ้โหกูให้ฉายาใหม่นายชงนายช่างโคตรพ่อโคตรแม่มึงนายสั่งมันไม่ได้เป็นช่างไอสัตว์มันเป็นจำเลยฆาตกรร้อยแปดเออนะหาแดกกันในคดีนี้ขอทานออนไลน์มึงกระเบิงแน่แม่สูก็ต้องยอมรับความจริงนะมึงสิไม่ให้มันเป็นผู้บริสุทธิ์ได้จังไดแล้วเด็กน้อยตายล่ะอ่ะตายโดยที่อันจับผู้ใดบ่ได้สันติฮะมึงก็เสียมันลอยนวลบอกเอ้าตายตายเปล่าสันบ่กูถามมึงแน่สูเนี่ยเออความคิดเนี่ยอ่ะความคิดโง่ๆสูๆเนี่ยยกย่องคนยกย่องคนดีมึงก็บ่ยกย่องคันยกย่องจำเลยแม่งจนเป็นเส้นเล็บดังก็เพราะไผก็เพราะพวกมึงนั่นแหละเพราะพวกมึงทั้งนั้นมายกยอนะคะสื่อเข้ามานำเสนอนะคะเขานำเสนอไปแล้วเนี่ยอันไหนไม่ยอมรับมึงก็หาว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้นะคะจะไปฟ้องสื่อนะพี่หนุ่มกรรชัยเขาออกมาพูดตรงๆเขาก็เคยสัมผัสนะความใกล้ชิดของพวกมึงไปเคยไปสัมภาษณ์มาแล้วมึงอย่ามาว่าเขานะพิธีกรไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไอสัตว์ยังออกมานั่งด่าเขาหมดพวกมึงนี่พวกมันเลวจริงๆนะพลังพลังลบของพวกมึงนี่มันเยอะเยอะจริงๆไอสัตว์คิดพลังบวกซะมั่งนะเออพลังลบพวกมึงนี่มันเยอะอะพลังบวกซะมั่งว่าเขาหวังดีกับพวกมึงเขาให้มึงดังทุกวันนี้เป็นเสือเห็นบ่มึงต้องให้ความเคารพเขาสินะแล้วมึงเอาอันไหนเงินมาอันน่ะต่อสู้เขามึงบอกมึงจะไปฟ้องสื่อฟ้องนั่นฟ้องนี่สุดท้ายเป็นไงล่ะมึงปลุกปั่นมากทำให้กระแสเนี่ยนะคะท่านเรวัตกับท่านเตรียมเนี่ยนะคะเขาก็นะคะอ่าแล้วก็พี่แอดด้วยแล้วก็พี่หนุ่มกรรชัยด้วยเห็นบ่สี่คนรวมพลังและพี่เดชาอีกด้วยเห็นบ่เห็นบ่ห้าหกคนบัดนี้มึงไปเล่นเขาเขาก็ลุ่มตัวบัดนี้เขาก็บนบนเขาลุ่มหรอกเขาจะแจกซองเขาให้มึงเพราะอะไรมึงมาลุมด่าเขาเออนะฮะมาลุมด่าเขาดูถูกเขาเออนะคะมันบ่สมควรเก็บปากไว้อันน่ะน่ะข้างเทิงข้างล่าง ให้มันไว้ถึงยำเขา ซุ่มสัวนะฮะอ่ะบ่มีความคิดนะมีแต่ออกมานั่งทมถุยดาเอายอดวิวเขาอยู่หันละนะเป็นได้ละค่ะนะรวมพลังนะวันพรุ่งนี้นะคะสิบโมงนะสภ.ดอนเมืองวสันนะคะพากันไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อนะคะไปเบิ่งเด้อไปให้กำลังใจท่านนะคะว่าเอาจังใดผู้ใดน่ะสิเป็นคนโชคดีนะคะเอออย่ามาหาอีสันเด้ออีสันบ่เอาค่ะแค่ซ่องเดียวก็เมื่อยไปแห้งแล้วเออนะคะเพราะสัตว์เดรัจฉานตัวนี้นะอุ้ยเฮาหอนอยากได้เงินกูหลายนะมึงให้ใครวะเข้ามาหากูเนี่ยเออกูบ่ฮู้จักเด้อค่ะนะคะเปรตสัมภเวสีตัวไหนเข้ามามึงเป็นเรื่องของมึงสันติเรื่องของกูมันบ่เป็นเรื่องของมึงมึงสิยุ่งเอียงกับกูเออมึงมีเงินมึงสิออกค่าตั๋วเครื่องบินออกค่าใช้จ่ายกูสันติเออมึงสิไปติดคุกแทนกูเออมึงสิไปไกล่เกลี่ยแทนกูสันติฮะอีเวนที่มึงเข้ามาหากูนี่เออกูไม่รู้จักพวกมึงหรอกนะไอ้ควายพวกผีเปรตทั้งหลายเออนะคะอ่ะเข้ามาถามกูอ่ะกูจะไปบ่ไปก็เรื่องของกูอ่ะมึงสิไปติดคุกแทนกูหรือมึงจะไปอันน่ะเคลียร์หยังมึงก็ไปทะแม่เออคันมึงมีเงินอ่ะกูบ่มีเงินกูมีแต่หีกับรอยยิ้มกูสิไปตอนใดก็เรื่องของกูมาบ่ได้เดือดร้อนหยังได้ล่ะมาถามกูเฮ็ดหยังอ่ะคนละเรื่องกันทำไมกูต้องบอกมึงด้วยอ่ะเออให้มันถากูโลดมันอยากถากูน่ะเออเดี๋ยวสิไปเซอร์ไพรส์มันเองอยู่ซื่อๆอยู่เงียบๆนั่นละเออเอาส่งมานะล้านนึงเนี่ยกูสิบินทันทีเลยอ่ามันว่ามันรวยไงบินมากูสิบินไปส่งไม่กูโลดเงินน่ะกูบ่มีเงินเข้าใจบ่นี่อ่ะฟังไว้เด้อหูอ่ะอยากได้หลายดิ้นหลายโอ้ยหาอะไรฟ้องคนเบิ่งนะแม่ไผรวยอยู่เมืองนอกเออนะมึงหูตาบอดเลยล่ะคนที่หวังผลผลประโยชน์มากมันก็เลยผิดหวังตรงนั้นเสียเงินหาเงินสิไปประกันบ่หาเงินไว้กับประกันบ่ล่ะฮะสิมาน้ำกูบอกกูบอกว่าหมื่นนึงมึงเอาบ่ละกูให้มึงมึงก็ไปถอนแจ้งความตัวเออนะคะไปถอนแจ้งความมาแล้วก็เอาใบเสร็จให้กูเด้อให้กูเบิ่งแล้วกูสิโอนให้เลยละเดี๋ยวกูสิแถมให้ด้วยเออคันเดือดร้อนเงินหลายอ่ะนะเออนั่นละนะกูสิทาเบิ่งนะกูจะดูว่านะฮะหมาตัวไหนอ่ะโดนซองมั่งนะคะบู๊ยคือสิคักเนาะพลังพลังบวกนะคะให้กับท่านแต้มนะคะเออนะคะนั่นแหละแล้วก็ท่านเรวัตนะเป็นพลังแล้วก็พี่เดชาใช่ไหมอ่าพี่หนุ่มกรรชัยพี่แอดคาราบาวนะคนไหนที่โดนถูกก้าวไก่ไอ้พวกไหนมันใหญ่มากรวยมากอ่ะฟ้องแม่งไปเลยเออนะคะกูบ่รวยกูทุกข์เข้าใจบ่ฟังไว้ด้วยหูน่ะนะเออนะคะอ่ามึงมึงฟ้องคนผิดแล้วมึงคิดว่ามึงเสียเงินแสนเงินล้านเออไอ้หาลากเออนั่นล่ะค่ะกูบ่มีเงินอ่ะกูสิเข้าคุกมึงเองเออเดี๋ยวกูสิไปพร้อมกันกับมึงให้มึงไปก่อนเข้าใจบ่มึงอ่ะเอาคดีเจ้าของกันเรียบร้อยก่อนเออสิบกว่าคดีน่ะนะเออน้องค่อยมานั่งว่ากูเขามานั่งถามกูอยากได้เงินน่ะก็ไปถอนฟ้องตัว นั่นละกูให้มึงเลยหมื่นหนึ่งน่ะเออไปถอนมาปั๊บน่ะเพราะกูอาจใจดีว่าจะแถมมึงหนึ่งก็ได้เออกูสิยืมเขาให้ดอกเออนะกูบ่มีงานกูเป็นแม่บ้านซื่อๆมึงจะเอาเงินมาแต่ไสล่ะโอ้ยความคิดมึงนี่ไอ้ห่าลากนั่นล่ะความหวังมึงนะเอาไว้กูถือหวยกันเด้อเออนั่นล่ะกูสิถือหวยอยู่งวดนี่ <laughs> เออนะคะเอาฝากไว้ด้วยครับพี่น้องเด้อนะคะอ่าเจอกันนะคะในคลิปหน้านะคะป้าพักผ่อนก่อนค่ะพี่น้องฟาดเป็นสามชั่วโมงกว่ามื้อนี้จนเพลินเลยยังว่าเสียเวลากับบักปอบนี่แหละค่ะนะคะไอ้หามหมาลากนี่ละเออนะคะก็ขอให้ทุกคนนะกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณสายสะพานบุญทุกคนค่ะที่ให้กำลังใจป้าส้มนะคะเลิฟๆทุกคนจ้าฝันดีทุกคนจ้า